สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาเจอกันอีกครั้งนะคะ เป็นคลิปความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีกรกฎ ในช่วงเดือนสิงหาคม 2025 นะคะ ชาวราศีกรกฎวันที่จะแบ่งตามศาสตร์ตะวันตกหรือศาสตร์ไทยก็ได้ ผู้อ่านจะใส่รายละเอียดวันที่ไว้ในช่อง description ด้านล่าง ผู้ที่มีลัคนาตรงกับราศีกรกฎก็เข้าชมคลิปนี้ได้เช่นเดียวกัน ความตั้งใจของผู้อ่านในการมีช่องนี้ก็เพื่อที่เราจะร่วมมือกันในการสร้างความเข้มแข็งให้กับหัวใจของเรา ผู้อ่านก็จะส่งต่อพลังงานบวกจากจักรวาลเทวดานางฟ้าทั้งหลายให้กับทุกคนเลย พลังงานบวกที่เกิดขึ้นในหัวใจคุณก็จะดึงดูดเรื่องราวดีๆ คนรักดีๆ สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ อันดับแรกเราก็มาขอทิศทางพลังงาน ให้กับชาวราศีกรกฎหรือว่าผู้ที่มีลัคนาตรงกับราศีกรกฎนะคะ ในช่วงสิงหานะคะ ขอพลังงานจาก Wisdom Oracle มาแล้ว โอ้โห New Life ว้าวมาก พลังงานชีวิตใหม่นะคะ เรื่องราวดีๆ สิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิตคุณ จะมีข่าวดีบางอย่างให้คุณเริ่มต้นชีวิตใหม่ เส้นทางใหม่ พบเจออะไรใหม่ๆนะคะ ดีงามมากๆ ทีนี้เรามาดูกันต่อผู้อ่านขอสัญญาณพลังงานภาพรวมนะคะ ของชาวราศีกรกฎ หรือว่าผู้ที่มีลัคนาตรงกับราศีกรกฎ ได้สับเลือกไพ่เรียบร้อยแล้วนะคะ เรามาเปิดพลังงานกันเลยค่ะ สัญญาณมาแล้วนะคะ มี Hierophant ว้าว แล้วก็มีสัญญาณ 6 ดาบนะคะ 9 ดาบ High Priestess แล้วก็ 7 ถ้วย โอ้โห สัญญาณ New Life ขึ้นมาจริงๆ ชีวิตใหม่ จะเกิดการปรับเปลี่ยนชีวิตไปสู่ทิศทางใหม่ บางคนมีเกณฑ์ได้เดินทางนะคะ สิ่งนี้เกิดจากแรงบุญ พลังงานบุญ แรงบุญ สิ่งที่ชาวราศีกรกฎนะคะ ได้ไปทำบุญนะคะ แรงบุญนั้นจะส่งผลให้คุณได้ปรับเปลี่ยนชีวิตไปสู่ทิศทางที่ดีขึ้น อะไรที่ทำให้คุณนอนไม่หลับ อะไรที่ทำให้คุณกังวลนะคะ บอกเลยว่าพลังงานบุญจะทำให้เรื่องราวทุกอย่างคลี่คลาย มีเกณฑ์การเดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลนะคะ แรงบุญจะทำให้การเดินทางของคุณเนี่ยปลอดภัยนะคะ ราบรื่น พลังงานขึ้นมาดีมากๆ สัญญาเนี่ยเหมือนถูกปกป้องดูแลคุ้มครองนะคะ อะไรที่ไม่สบายใจก็จะมาลายหายไปเลยนะ พลังงานของความรักความสัมพันธ์ แรงบุญก็จะทำให้คุณได้พบเจอเส้นทางทิศทางที่คุณจะ ได้รู้จักความรัก หรือว่าได้เรียนรู้เรื่องความสัมพันธ์บางอย่างนะคะ ใครบางคนที่ทำให้คุณคิดถึงก็ได้ อาจจะมีคำตอบหรือมีเส้นทางทิศทางใหม่ๆที่ทำให้คุณได้พบเจอผลลัพธ์ที่คุณต้องการนะคะ สัญญาณเนี่ยมีเรื่องของเซนส์ด้วยนะ เซนส์สัมผัส พลังงานของคุณเนี่ยน่าจะรู้สึกถึงอะไรบางอย่างที่ มันลึกๆข้างในมีตัวคุณเท่านั้นที่รู้นะคะ ความรู้สึกบางอย่างเซนส์สัมผัส หรืออะไรบางอย่างที่แจ้งเตือนให้คุณได้รับรู้ คุณจะรู้เลยว่าจากสิ่งที่คุณทำมาความดี พลังงานบุญ แรงบุญ จะหนุนนำให้คุณได้พบเจอเรื่องราวดีๆ เซนส์คุณจะบอกเลยนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งถ้าเป็นเรื่องความรักความสัมพันธ์ คุณก็จะมีเซนส์เหมือนกัน มันจะมีคำตอบบางอย่างที่เข้ามาในชีวิตคุณนะคะ แล้วทำให้คุณรับรู้สิ่งนั้นด้วยตัวเองนะ คุณอาจจะได้รับการเสนองานจากหลายๆที่ก็ได้ แล้วคุณต้องเลือกที่ไหนที่ใช่สำหรับคุณ ที่ที่คุณปรารถนาต้องการนะคะ จริงจังนะ หรือจะมีคนหลายคนเข้ามาให้คุณเลือกก็ได้ ใครคนหนึ่งในนั้นจะเป็นคู่ของคุณ นะคะ ผู้อ่านเห็นว่าพลังงานบุญ พลังงานของการปกป้องดูแล ชาวราศีกรกฎ พลังงานของสิ่งดีๆที่คุณทำนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือ จะคอยชี้แนะแนวทางในการเลือกของคุณนะ สัญญาณเนี่ยต้องใช้สติความใจเย็น ความรอบคอบ ใช้พลังงานบวกนะคะ เพื่อที่จะเชื่อมโยงกับเรื่องราวดีๆ สิ่งดีๆเข้ามานะ แล้วคุณจะเลือกสิ่งที่ใช่สำหรับตัวคุณเองนะคะ เพื่อชีวิตใหม่ที่สวยงามนะ ดีมากเลย เรามาดูกันต่อนะคะ ผู้อ่านขอสัญญาณพลังงานชาวราศีกรกฎในช่วงเดือนสิงหานะ สัญญาณของ7ถ้วยขึ้นมาอีกครั้งนะคะ สัญญาณ6ดาบ ว้าว แล้วก็เดอะซัน โอ้โห มีเกณฑ์การเดินทาง ที่จะประสบความสำเร็จมากๆนะคะ ไพ่ที่ดีที่สุดนะคะ ความสำเร็จทุกอย่างจะปรากฏขึ้น จากการปรับเปลี่ยนชีวิต จากการเลือกทิศทางชีวิตของคุณนะคะ บอกเลยว่าทิศทางของชาวราศีกรกฎเปิดอย่างงดงามมากๆนะคะ ด้วย The Sun พลังดีมากๆ ถ้าหากเป็นคนรักคู่รัก มีความเป็นไปได้ที่อาจจะมีช่วงอายุช่วงวัยต่างกันนะคะ หรือว่าเจอคนต่างชาติ ต่างศาสนา ต่างวัฒนธรรม ต่างที่ต่างแดนก็ได้นะคะ The Sun พลังงานของความสดใส พลังงานของสิ่งดีงาม ชีวิตใหม่นะ ดีมากๆ ทีนี้ผู้อ่านขอดูพลังงานคู่นะคะ ขอดูสัญญาณคู่ของชาวราศีกรกฎนะ ช่วงเดือนนี้นะคะ สิงหา มาแล้ว เป็น The Fool นะคะ 2 ไม้เท้าแล้วก็ 1 เหรียญ โอ้โห คนคนนี้สายเปย์นะคะ <laughs> พลังดีมากๆเลย อาจจะมีความเจ้าชู้เล็กๆนิดๆนะ The Fool วาทศิลป์ดีนะคะ คุยเก่ง คนคนนี้เหมือนรอคอยที่จะเจอกันกับคุณหรือรอคอยการสื่อสาร อาจจะรอคอยเวลาที่จะได้มาเจอกันก็ได้ มีความเป็นไปได้ทั้งคนที่รู้จักกันแล้ว หรือคนใหม่ที่ยังไม่เจอกันนะคะ เขาคนนี้น่าจะใช้ชีวิตแบบมีความสุขแฮปปี้หลั่นล้าสดใส อาจจะเป็นชีวิตโสดที่สวยงามดีงามนะคะ รักชีวิตโสดอยู่ก็ได้ ยังไงก็ตาม เขาก็กำลังรอคอยคู่แหละ เพียงแค่ว่ารอคนที่แบบชอบจริงจังนะคะ รอคนที่อยากจะเหมือนตั้งต้นชีวิตใหม่ด้วยกัน แต่งงานใช้ชีวิตคู่อะไรแบบนี้ แล้วคนคนนี้ก็มีเกณฑ์ในการเริ่มต้นชีวิตใหม่ด้วยนะ 1 เหรียญ การเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่สวยงามเหมือน New Life ของคุณเลยนะคะ เรามาขยายสัญญาณคู่ของคุณกันนะ สัญญาณคู่ของชาวราศีกรกฎนะคะ ขอขยายสัญญาณ สัญญาณ 9 ไม้เท้า เป็นคนที่อดทนขยันมุ่งมั่นตั้งใจนะคะ ไม่หล่อแหละนะคะ แม้ว่าจะมีบุคลิกหลั่นล้าบ้างนะ หลั่นล้า สัญญาณ 3 ถ้วย ว้าว เป็นไปได้ทั้งคนเก่าและคนใหม่เลยนะ คนเก่า 3 ถ้วยคือการ รียูเนียน รักหวนคืนก็ได้ ต้องการมาเจอกันหรือเปิดโอกาสในการออกเดทใช้เวลาด้วยกันอะไรแบบนี้นะคะ พลังงานสัญญาณมีเรื่องของดวงดาว มองไปยังดวงดาวในภาพนี้ สัญญาณเหมือนมีพันธสัญญาต่อกัน เจอกันแล้วจะผูกพันกันมากเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนเก่าหรือคนใหม่นะ เป็นไปได้อีกอย่างคือคุณอาจจะเจอคนหลายคนเข้ามาในเวลาเดียวกันก็ได้นะคะ โอ้โห สัญญาณเด็กถือดาบ ชอบส่อง แอบส่อง คนคนนี้เขาน่าจะแอบส่องคุณนะ ถ้าหากเขาเจอคุณแล้วเขาก็แบบหลงรักชอบคุณมาก หรือออกเดทแล้วแบบปิ๊งกันชอบมากเนี่ย เขาจะจองคุณไว้เลยนะคะ เหมือนแอบจับจองนะ <laughs> เด็กถือดาบคือเป็นของฉันนะ อะไรแบบเนี้ยนะ แล้วก็แอบมองแอบส่องนะคะ รอคอยที่จะเจอกันหรือคุยกันอีกครั้งก็ได้นะ โอ้โห สัญญาณ2เหรียญ เขาอาจจะกำลังศึกษาดูใจกับคนหลายคนอยู่ก็ได้นะคะ ยังสับปรางอยู่ ยังไงก็ตามเมื่อเขาได้รู้จักคุณ เมื่อเขาได้ มาทำความรู้จักศึกษาดูใจกัน เขาจะรู้ว่าเขาจะปรับชีวิตตัวเองให้ลงเอยยังไงนะ ให้มาลงเอยกับคุณได้ยังไง เขาจะเรียนรู้เรื่องของการบริหารจัดการชีวิตมากขึ้น เพื่อที่จะเริ่มต้นใหม่ โอ้โห เด็กถือไม้เท้า มีความเป็นเด็กมากๆเลยนะคะ แฮปปี้สดใสเหมือนมีความรักแบบ puppy love อะไรแบบนี้นะ พลังงานของเขาเนี่ยเป็นพลังงานของเด็กๆ อาจจะเป็นคนที่มีช่วงอายุช่วงวัยต่างกันก็ได้นะคะ ยังมีความเด็กๆในการสานสัมพันธ์พูดคุยกันจีบกันอะไรแบบนี้นะ ก่อนหน้านี้อาจจะยังไม่ได้มีความจริงจังในเรื่องความรัก เพราะว่ายังหลั่นล้าสดใสอยู่ เขาจะเรียนรู้ เรื่องของการพัฒนาความสัมพันธ์ที่จริงจังมากขึ้น คนคนนี้จะเรียนรู้มากขึ้นนะคะ โอ้โห พลังงาน5ดาบ ต้องเรียนรู้การบริหารจัดการชีวิตแบบที่ชิลๆนะ เขาเอาชนะอุปสรรคได้เพียงแค่หนักหน่อยนะ อาจจะมึนๆนะคะ มีสัญญาณว่าเขาจะต้องบริหารจัดการเรื่องของครอบครัว พ่อแม่หรือว่าคนรอบตัวนะคะ ในเรื่องความรักความสัมพันธ์ หรือเรื่องราวในชีวิตน่ะ แล้วทุกอย่างจะดีขึ้น ถ้าเขาใช้ความใจเย็น นะคะ ไม่หัวร้อนนะคะ ไม่เป็นเด็กๆอะไรเงี้ย ใช่เลย ต้องมุ่งมั่นตั้งใจพยายาม นะ จะโตขึ้นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ว่างั้น เขาจะเติบโตขึ้นนะคะ มีเกณฑ์การเดินทางเพื่อพิสูจน์ตัวเองหรือทำอะไรบางอย่างนะคะ ในเรื่องความรักความสัมพันธ์ โอ้โห สัญญาณ 9 เหรียญ จากคนที่รักความโสด รักชีวิตโสด หรืออาจจะหลั่นล้าสดใสคบคนหลายคนนะคะ เขาต้องเรียนรู้แล้วล่ะนะ เป็นคนที่ดึงดูดการเงินดีมากด้วยนะ คนคนนี้ สัญญาณคือเศรษฐีเศรษฐีนีนะคะ ทำอะไรก็จะประสบความสำเร็จเรื่องการเงินนะ ดีมาก โอ้โห 9 ถ้วย รอคอยที่จะเติมเต็มความรักอีก1ถ้วยนะคะ เขาก็ต้องผ่านบททดสอบ คือผ่านบทพิสูจน์ความรักให้คุณเลือกเขาเหมือนกันนะคะ คนคนนี้รอคอยเพื่อเติมเต็มความรักให้ครบ10ถ้วย เขาต้องเรียนรู้เรื่องของความจริงจัง รักเดียวใจเดียวอะไรแบบนี้นะคะ แล้วเขาจะได้พบเจออีก1ถ้วยของเขา และคุณ ถึงจะยอมเลือกเขานะ เขาคนนี้น่าจะมีลักษณะบุคลิกที่แบบมีเสน่ห์ มีคนลุมรักหลงรัก ยังไม่รู้จะเลือกใครอะไรก็ได้นะคะ โจทย์ของเขาคนนี้คือเขาต้องเรียนรู้เรื่องของความรักความสัมพันธ์ การเจริญเติบโตในเรื่องความรักความสัมพันธ์นะคะ ว่าจะลงเอยกับใครคนหนึ่งแบบจริงจังเนี่ย ต้องทำยังไงแบบไหนนะ ใช่เลย Temperance จะต้องมีการปรับเปลี่ยนชีวิต ปรับสมดุลชีวิต ปรับความเข้าใจ ปรับอะไรหลายอย่างนะคะ แล้วเขาจะประสบความสำเร็จ จากสิ่งที่เขาพบเจอเรื่องราวที่พบเจอในเรื่องความรักความสัมพันธ์เนี่ย จะทำให้เขาปรับสมดุลตัวเองได้และเรียนรู้นะคะ จะประสบความสำเร็จเป็นประกายสดใสเลยนะ ทีนี้เรามาดูกันต่อ ผู้อ่านขอดูสัญญาณสถานการณ์ของชาวราศีกรกฎและความสัมพันธ์นะ ช่วงสิงหา สัญญาณ 10 ไม้เท้าขึ้นมาอีกแล้วนะคะ 2 ดาบ แล้วก็ราชินีถือดาบ ว้าว พลังงานคือต้องมีบทพิสูจน์บททดสอบ ต้องมีการเจรจาพูดคุย แล้วก็ตัดสินใจเลือกที่ชัดเจน ว้าว ถ้าหากความสัมพันธ์นี้ยังมีคนหลายคนอยู่ในความสัมพันธ์ น่าจะต้องมีการตัดสินใจ ราชินีถือดาบต้องดึง1ดาบขึ้นมานะคะ การเจรจาพูดคุยตกลงใจว่าจะเอายังไงในเรื่องความรัก บทพิสูจน์ความรักจะเป็นสิ่งที่จะตอบคุณทั้งคู่ได้ในเรื่องความสัมพันธ์นะคะ เรียนรู้จากอดีต เรียนรู้จากประสบการณ์ แล้วคุณจะเลือกสิ่งที่ใช่คนที่ใช่ หรือตกลงกันในทิศทางที่ถูกต้องนะคะ ว้าว ทีนี้เรามาดูสัญญาณในอนาคตหรือว่าพลังงานของผลลัพธ์นะ เป็นยังไงบ้าง มาแล้ว ราชาถ้วยนะคะ โอ้โห High Priest ขึ้นมาอีกครั้งนะคะ แล้วก็มีสัญญาณของ5ไม้เท้า โอ้โห พลังงานบุญขึ้นมาอีกแล้ว แรงบุญจะหนุนนำให้คุณกับเขาเนี่ยได้มาลงเอยกัน หรือว่าได้สารภาพรัก ได้ถือ1ถ้วยนี้เพื่อเติมเต็ม9ถ้วยของความรัก พลังงานต้องมีความร่วมมือกัน มีเกณฑ์สัญญาณของการเดินทางหรือรอเอกสารการเดินทาง พลังงานบุญจะหนุนนำให้คุณทั้งคู่ ได้มาลงเอยในทิศทางที่ถูกต้อง ดังนั้นชาวราศีกรกฎถ้าหากคุณรอจังหวะเวลาที่จะเริ่มต้นใหม่ในเรื่องความรัก หรือรอคอยอะไรบางอย่างบอกเลยว่ามีแรงดึงดูดเข้ามานะคะ โดยที่แรงบุญจะยิ่งส่งเสริมสนับสนุนให้คุณประสบความสำเร็จในทิศทางที่คุณตั้งใจนะ ว้าวมาก ผู้อ่านขอข้อความจาก Romance Angel นะคะ อยากบอกอะไรชาวราศีกรกฎบ้าง โอ้โห Healing Family Issue ชีวิตรักของคุณเนี่ยเป็นผลมาจากการให้อภัย พ่อแม่ของคุณนะคะ เรื่องของครอบครัวประเด็นอะไรบางอย่างในครอบครัว ครอบครัวอาจจะช่วยคุณในการตัดสินใจในการเลือกคู่ก็ได้นะคะ หรืออะไรบางอย่างที่เชื่อมโยงกับพลังงานบุญที่คุณได้ให้อภัยครอบครัวเนี่ยจะส่งผลให้คุณได้สร้างชีวิตครอบครัวของคุณเองให้มีความสุขในอนาคตได้ ได้สร้างชีวิตครอบครัวของตัวเรานะ ได้พบเจอกับสิ่งดีคนดีอะไรเงี้ยนะคะ พลังงานบุญขึ้นมาเลย โอ้โห เฟลิร์ตจะได้จีบกันนะคะ หวานแหววมากๆ จะมีใครคนหนึ่งมาจีบคุณ หรือคุณจะไปจีบใครนี่แหละนะ โอ้โห Let go of control issue ทุกอย่างมาตามจังหวะเวลาที่ใช่ ไม่ต้องเร่งรีบนะคะ ชีวิตใหม่ก็จะมีแรงดึงดูดเข้ามาอย่างสวยงามอยู่แล้ว ไม่ต้องรีบร้อนนะคะ ทุกอย่างถูกกำหนดไว้แล้ว และมาตามจังหวะเวลา โอ้โห บางคู่เป็นรักทางไกล อยู่ไกลกัน อาจจะห่างเหินกัน มีประเด็นกัน ถ้าหากว่า รักกันมากๆ ยังรักกันอยู่ แม้อยู่ไกลกัน ก็จะสามารถที่จะเชื่อมโยงหัวใจกันมาได้นะคะ ถ้ามีประเด็น ยังไม่ได้เคลียร์ประเด็น ความรักของคุณทั้งคู่ที่ยังมีอยู่จะทำให้ มีโอกาสที่จะได้มาคุยกัน แรงบุญจะหนุนนำให้คุณทั้งคู่ได้มาเคลียร์ใจกันนะคะ ในกรณีที่ยังรักกันอยู่นะคะ กับอีกอย่างหนึ่งคือคนไกลเลย คุณกับเขายังไม่เคยเจอกัน พลังงานบุญจะหนุนนำให้คนที่อยู่ไกลกันได้มาเจอกัน นะคะ ว้าวมากๆ พลังงานมาหลากหลายทิศทางนะคะ วันนี้ ชาวราศีกรกฎ ผู้อ่านขอข้อความจาก Lovers Oracle นะคะ อยากบอกอะไร ชาวราศีกรกฎบ้าง มาแล้ว โอ้โห Sacred Union ใช่เลย เป็นคู่รักอันศักดิ์สิทธิ์นะคะ จะมาตามจังหวะเวลาที่ใช่ถูกต้อง ความสัมพันธ์ทุกอย่างนะคะ เหมือนถูกกำหนดไว้แล้ว แรงบุญจะหนุนนำให้คุณกับเขามาเจอกัน ศักดิ์สิทธิ์มากๆคู่นี้นะคะ เลยขออีกใบ มาแล้ว เป็นข้อความนะคะ เมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีการตั้งความคาดหวังไว้ ว่าความรักความสัมพันธ์ต้องเป็นยังไง มันเหมือนกับว่าเราจะเจอสิ่งเดียวกันจากคนคนนั้น เขาก็จะตั้งสเปคความคาดหวังของเขาจากตัวคุณเช่นเดียวกัน ในเรื่องราวของความรัก พลังงานเนี้ยเหมือนแรงดึงดูดของคู่ที่มีรูปแบบแนวคิดเดียวกัน คุณมองอะไรในเรื่องความรัก เขาคนนั้นก็จะมองแบบนั้นในเรื่องความรักเช่นเดียวกัน จะเป็นแรงดึงดูดคู่ที่มีความคิดเห็นที่ตรงกันเข้ามานะคะ ว้าว เป็นคู่รักอันศักดิ์สิทธิ์นั่นเองนะคะ ผู้อ่านก็ขอให้ทุกคนเลยนะคะ ประสบความสำเร็จในชีวิตความรักความสัมพันธ์ รักษาสุขภาพด้วยนะคะ ปลอดภัยและปลอดโรค แล้วเราเจอกันใหม่นะ สวัสดีค่ะ